แม่นค่ะ
อ่าจังใดก็ติดตามจบคลิปครับมีแต่แม่บอกใหญ่ๆครับแม่ท้องแม่เผือกก็มีครับมื้อนี้ เอาครับตัวแรกเขาไล่ครับผมควายชุดนี้ควายชุดนี้เป็นของ เอฟ ซี พี่เพิ่นว่าปิดหน้าคอกของวันเนาะ
แม่นค่ะ
ปิดไปยังไงครับเดี๋ยวบอกพ่อพี่น้องเขาเนี่ย
ปิดไปอำเภอจอมพาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ทั้งใดครับ
สถานะผสมไอไข่มุกขาวค่ะ
มังกรขาว
โอ้ เอาไหมเอาไหม
แปลใบมาเลยครับว่าเป็นอย่างครับ
<laughs> เอาไหม
ว่าเป็นอย่างครับ ว่าเป็นอย่างครับว่าไม่ก็ได้ครับว่าเป็นอย่างครับเพราะว่าผมเบิ้งใบเบิ้งเอกสารให้แล้วพอผมกลับมาในฐานะสื่อกลางผมเบิ้งให้แล้ว
ค่ะผสมมังกรขาวค่ะ
อันนี้ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่คอกบีบีฟาร์มครับ บ้านโนนปลาเข็งตำบลภูเขาท้องอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับแต่พร้อมน้องบีบีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มากับไผ่ครับเนี่ยแนะนำตัวเนี่ย
น้องใบเตยค่ะ
น้องใบเตยครับที่ว่างคนอีสานน้ำมวลครับมื้อนี้ก็ เขากล้องน้ำกันครับมื้อนี้มีควายงามมีควายแม่บอกแม่พันธุ์มาแบ่ง แล้วก็มีควาย ที เอฟ ซี เพิ่น มาปิดก้อนที่ไทยทำอีกสองตัวครับ
แม่นค่ะ
จังใดก็ติดตามจบคลิปครับมีแต่แม่บอกใหญ่ๆครับแม่ท้องแม่เผือกก็มีครับมื้อนี้ เอาครับตัวแรกเขาไล่อย่างไรครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นแม่ท้องจ้ะแม่ท้องห้าเดือนสูงร้อยสี่สิบสองค่ะ
ท้องกับพ่อใดครับ
ท้องเพชรลำโขงค่ะ
ห้าเดือนสูงร้อยสี่สิบสองหน้าตาวงเขาเพิ่นครับงามเลยครับแม่นี่ นี่ครับ หน้าตาทางเขาตกขั้นซ่อนสวยๆครับ เลือกหมักเผาใหญ่ๆ นี่ครับ
ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
เดี๋ยวเขามีคลิปตรวจท้องให้แต่ผมขึ้นแปะไว้ให้พร้อมครับ เพื่อความชัดเจนตรวจเมื่อกี้ครับผมอยู่นี่แหละครับที่หมอมาตรวจอัลตราซาวด์ประมาณห้าเดือนครับ เอาเบื้องด้านข้างนี่ครับพื้นที่เขาแคบหน่อยกับยางยางเท่าชียางได้ครับ หมอเพิ่งตรวจเมื่อกี้นะครับแต่ควายยังยังยังเชื่องเชื่องนิ่งดีอยู่บางทีหมอตรวจไหมบางทีมันติดตื้นๆถ่ายจังหน่อย
ไปลูกไปเดิน
นี่ครับเบื้องลำตัว ตัวนี้ได้ความ อัตลักษณ์เด่นแล้วก็ยืนดีเชิดงามแล้วก็ลำตัวยาวอ้างลึก
ถอยหลังลูก
ตัวนี้ผมถามประวัติแล้วครับลูกทรงลูกดีมากทรงลูกหลักแสน ทรงลูกดีมากครับแม่ตัวนี้ อ่านี่ครับเบิ้งลำตัวมัน นี่ผู้หญิงจับเลยครับเห็นว่าครับ แค่ผู้หญิงก็จับได้แหละครับหูเชื่อง หาเบิ้งท้ายครับยางวนลงไปเบิ้งท้ายเบิ้งท้ายเบิ้งหางตัวนี้พิเศษหลายอย่างนอกจากหน้าตาอัตลักษณ์ความยาวแล้วก็ท้ายผู้หางที่ยาวมาก
มาลุกมา
เลยครับนี่ยืนห้าแล้วยืนห้าเดี๋ยวเบิ้งผู้หางนะครับ ผู้หางครับลากพื้นเลย
ไปวนอีกรอบนึง
ผู้หางสวยผู้หางยาว นี่ครับ โทษนะ โทษนะครับ หางลากพื้นเลยครับเบิ้งผู้หางหลายพร้อม อ่าเดินข้างหลังที่ครับ
ไปลูกไป
ผู้ใดหาแม่บอกใส่ง่ายๆครับร้อยสี่สิบสาม อัตลักษณ์ควายไทย ชัดเจนลำเนื้อลำตัวยาวอ้างลึก อืมครับหายางครับพี่ครับยังหนามา
ไปลูกไป
ยางครับพี่นะครับเอาทั้งหนามาพี่ ตลอดโฮมไหมพี่ เบิ้งครับ เอาไปให้พ่อให้แม่เลี้ยงให้แม่ยิงจับได้สบายครับนี่ก็แม่ยิงเขาจับได้นี่ครับเบิ้งยืนเชิดดี ช่วงไล่หนาช่วงไล่หนาเอิบมะพร้าวกว้างครับนี่ ครับเบิ้งลำตัวยาวมากเบิ้งครับยาวอ้างลึก บรรทัดหลังตรง นี่ครับทองชัดเจนแล้วเปิดแบงค์ไปเลยครับแม่นี่
แม่นี่เปิดแบงค์ไว้เจ็ดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
พอซื้อมากๆครับเนี่ยบอกแม่พันธุ์ นี่ครับ โอ้ลำเนื้อลำตัวยาวส่วนสูงมาดีมากๆมั้งครับหูเชียงมียิ่งจับได้สบาย หูหางยาวแบบลามเลย ลากพื้นเลย งามครับโมพันครับ ไม่ค่าเสียงกลับมาแล้วครับเพิ่งไปหาหมอมาครับผมเลยว่าแทนหลายจังน้อยเพิ่น เจ็บคอครับ นี่ครับให้เบิ้งคักๆครับ อืม
ผสมเพชรลำโขงไว้ค่ะ ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยรับประกันท้องจ้า
งามครับแม่นี่งามแนะนำครับ โอเคครับตัวต่อไปเลยครับ ตัวที่สองเขาแรงเดียดครับแม่นี่
แม่นี้เป็นแม่เผือกจ้า แม่เผือกสูงร้อยสี่สิบประกันร้อยสามเก้าค่ะ
สถานะอันใดครับ
สถานะผสมไอไข่มุกขาวค่ะ
มังกรขาว
โอ้ เอาไหมเอาไหม
แปลใบมาเลยครับว่าเป็นอย่างครับ
เอาไหม
ว่าเป็นอย่างครับ ว่าเป็นอย่างครับว่าไม่ก็ได้ครับว่าเป็นอย่างครับเพราะว่าผมเบิ้งใบเบิ้งเอกสารให้แล้วพอผมกลับมาในฐานะสื่อกลางผมเบิ้งให้แล้ว
ค่ะผสมมังกรขาวค่ะ
นี่ ไอ้คนกับว่าเออบ่ถือใบใบมีแล้วครับผมเบิ้งให้เบิดแล้วครับมีก็คือมีอะมาถือบางทีผมยันหลอดมันเฮียถ้าหลอดเฮียแล้วเฮียอย่างบ่ได้
ค่ะ แม่ค่ะกะหลงมาหลายโตค่ะ
เออ คือทองทองยักเดือนครับ
ป้อนในท้องได้จ้าพี่ตัวนี้ผสมผ่านรอบค่ะ
ผ่านรอบ
ค่ะ
สูงเท่าใดก็เอาไหมนะ
สูงร้อยสี่สิบประกันร้อยสามเก้าค่ะ
ร้อยสี่สิบ เบิ้งครับ หนาเอื้อกหมักเผาสวยเอื้อกหมักเผาหนาหนาเลยครับเบิ้งครับยืนดียืนเชิดดีหัวเบา เป็นควายที่หัวเบาจูงง่ายจับง่ายเบิ้งหูกลางๆง่ายๆทรงเขาสวยเอายางบนสู้พอมีน้องเขาเบิ้งครับ
ไปลูกย่าง
นี่ครับ นี่ครับเบิ้งลำตัวกัน
มาลูกมา
เอาไปขวางพุ่นก็ได้ครับอ่า
เดิน
ผู้หญิงจับเลยครับ อาจจะได้เบิ้งความหูความเชื่อง เพื่อเอาไปพอให้แม่เลี้ยงให้ผู้หญิงจับได้ บายได้สบายหายห่วงครับ นี่ครับเบิ้งลำตัวยาวลำตัวยาวท้ายสวยเบิ้งครับท้ายเพิ่นเต็มเด้ ท้ายเนื้อหลาย อ่ายืนดีเบิ้งครับ เข่าข้อดี เอายางวนไปครับเบิ้งท้าย นี่ครับเบิ้งท้าย ท้ายกว้างท้ายเต็ม
ไปเดินลูกเดิน
อืมผ่านหนึ่งรอบแล้วครับ เอาไปร้อยอีกจักรอบหนึ่งจังตรวจท้องนะครับในน้ำอีกจักรอบหนึ่งซะอีกจักยี่สิบมือจังตรวจครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
ยี่สิบมือหรือเดือนหนึ่งก็ได้ครับมันจังชัดเจนหันมันหันมันติดมันจังตรวจง่ายมันจังเห็นง่าย ถ้าบ่ติดก็แนะนำ จับสัตว์ดีๆให้หมอเบิ้งให้แล้วก็ผสมไม้เลยครับ
ถอยหลังลูก
นี่ครับอ่ายืนดีเห็นป่ะครับเพิ่นจับมือเดียวนี่เขาเอิ้นว่าคุ้ยหัวเบาจับง่ายเชิดยืนดี
ถอยหลังอีกขาหนึ่ง
อ่าเห็นแล้วครับ
พ่อ
ผมยิ่งจับง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวให้เครื่องบินเข้าพานก่อนเครื่องบินเข้าพาน <laughs> แบงค์อะไรครับแม่นี่
แม่นี่เปิดแบงค์ไว้หาหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นเก้าครับแม่ใหญ่ๆครับผสมให้เรียบร้อยแล้วครับผ่านหนึ่งรอบครับนิ่งๆอยู่ตอนนี้ยังนิ่งอยู่
ค่ะ
ยังไม่มีอาการขึ้นนะครับ ผ่านแล้วหนึ่งรอบ นี่ครับ
เอาไปเลี้ยงไว้จักหน่อยจังตรวจทองค่ะ
นี่ครับผิวพรรณเพิ่นก็ถือว่าสะอาดดีอยู่ครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ดีอยู่ครับนี่ นี่งามครับ วงเขาก็ดี โอเคครับตัวต่อไปเลยครับ ที่สามเขาเป็นโค้มแม่ลูก
แม่นค่ะ
รายละเอียดแม่เป็นยังไงครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่จ้า
ครับ แม่สูง
แม่ แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
สถานะแม่เป็นยังไงครับ
สถานหน้าแม่เพิ่นขึ้นแล้วค่ะ รอบนึงแต่ว่าเฮาบ่ได้ผสมให้เพราะว่ามือมือเพิ่นขึ้นคุณหมอเพิ่นบ่อยู่ค่ะ
คืนเราเนาะ ลูกได้ยักเดือน ลูกได้ยักเดือนครับ
ลูกสาวได้สามเดือน
นี่ครับลูกสาวเอาโชว์เอกสารน้ำครับ
ค่ะ เอกสารมีครบค่ะ
นี่ครับ
ลูกสาวโชคมงคลค่ะ
โชคมงคลครับ
ค่ะ พอเพิ่นอยู่ลื่นเลิงฟาร์มจ้ะ
โอ้ตัวนี้เพิ่นหลายแชมป์อยู่ครับพอพันเพิ่น
อ่าสิบแปดสนามค่ะแชมป์สิบแปดสนามลื่นเลิงฟาร์ม
สิบแปดสนาม หัวธรรมดาครับอ่านี่ครับเบิ้ง
อำเภอตะการจังหวัดอุบลค่ะ
นี่ถือว่าเป็นแม่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ทรงลูกอีกตัวหนึ่งผู้ใดหาไปพัฒนาครับนี่แม่เพิ่นขึ้นแล้ว ลูกกับเพิ่งได้สามเดือนครับถือว่าให้ลูกหันแบบนี้หันผสมติดเลยกับลูกปีต่อปีครับถือว่าไว้ ให้ผลตอบรับเขาไว้
ค่ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับผมนี่
ครบนี่เปิดแบงค์ไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันครับเบิ้งครับ
ค่ะ
แม่ลูกแม่ครับ
เพิ่นส่งลูกออกมาดีเด้อจ้าส่งลูกออกมางาม
สีออกดอกแล้วครับลูกเพิ่น
สีออกดอกเรา
นี่นี่นี่เอาเบิ้งแม่เพิ่นน้ำครับแม่เพิ่นกะท้ายหางหางยาว นี่ครับ หางยาวหางเลือยาวเลยคอ เอาเบิ้งทางหน้ายังน้อยนี่ครับ
อ่ายืนดีๆลูก
อืมนี่ครับ
อ่ายืนดีๆ เพิ่นค้นหาลูกเพิ่น
ถือว่าสายพัฒนาเขาอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
นี่ครับชัดเจนตาแต้มแจ่มจำข้ออ่อง นี่ครับ ผู้ยาเมียาไม่ยิงจับได้บายได้หูหูเชื่องเชื่องครับ
ค่ะ เอาไปกับผสมได้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นแล้วรอบนึงค่ะ
เอาไปก็ เออเอาไปก็เห็นมีอาการกับผสมได้เลยครับเบิ้ง หูเพราะซื้อมากๆครับราคานี่แม่ลูกแม่ครับ สายพัฒนาห้ามพลาดครับโอเคครับตัวต่อไปแล้วครับ โคมที่ซีเป็นแม่ลูกเขา รายละเอียดนะครับ
ค่ะ เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่จ้า
อืม
แม่ลูกแรกจ้า
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสามห้าประกันร้อยสามสี่ค่ะ
สามสี่สามห้า
ค่ะ
ลูกเพิ่นเป็นทั้งไหนครับ
ลูกสาวเพื่อนนี่เป็นลูกหยกมงคลค่ะพี่
ลูกหยกมงคล
ค่ะลูกสาวหยกมงคลแม่ผสมเบิ้มจูเนียร์จะเข้าสองเดือนแล้ว
เอก อ๋อ อ๋อผสมแล้ว
ค่ะแต่ว่าเฮาบ่ได้ตรวจท้องไหมค่ะ หมอเพิ่นบ่อยู่
อืม
ค่ะ ก็เลยไม่ได้ตรวจให้ให้ลูกค้าเอาไปลุ้นเองค่ะ
เอาไปรุ่นเองครับถ้าท้องมานี่คุ้มเลยแม่ลูกแม่
แมนค่ะ แต่เขาผสมให้แล้วเป็นแม่ลูกแรกเลยจ้ะ
เอกสารครบทั้งสองเนาะ
เอกสารครบทั้ง
เอายางเบิ้งยังน้อยครับสายพัฒนาเขากับเบิ้งรวมๆเอาครับเบิ้งรวมๆเลี้ยงเอาลูกเพิ่นครับ
อ่ะเดินลูกเดิน ไปย่างนี่ละ
เขาบ่อยากจุงหมดละบ่อยากยางหมดละมันควายผู้เฒ่าครับควายผู้เฒ่าเลี้ยง
ค่ะ
ผมนี่เป็นควายผู้เฒ่าเลี้ยงเลยครับไม่ได้แต่งหยังมากไม้นะครับ
ไปเดินลูกเดินเดินเดิน
มันบ้านเขาออกจากคอกมาไทย ให้พ่อพี่น้องเขาเบิ้งเลย ลูกเพิ่นก็โตดีครับมีเรามีก่อแหละ
ป่ะ
ให้ครับเออ ตัวกับแข้งขาใหญ่ดี
ลูกเพิ่นโตดีอยู่เด้อจ้าสูงโยกดีอยู่
ยาวดี เออยืนหันแล้วครับ อืม เปิดแบงค์เท่าไหร่ครับคมนี่
เปิดแบงค์ไว้สี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นห้าครับแม่ลูกแม่ในท้องผสมให้แล้วสองเดือนสองเดือน
ค่ะ ค่ะจะเข้าสองเดือนค่ะ
จากเข้าสองเดือนเดี๋ยวเอาไปรอบหน้าถ้าบ่ขึ้นเนี่ยน้ำตรวจเลย
ค่ะ แม่นค่ะตรวจเลยค่ะเพราะว่าผสมแล้ว
นี่ครับเรามีเอกสารให้ครบ แม่เพิ่นกาอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับ นี่ ทรงโลกดีอยู่ครับนี่อัตลักษณ์ควายไทยงาม ประจำ
<laughs>
โอเคครับตัวต่อไปนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายเฮามาแพ็คคูเลย
แม่นจ้าแพ็คคู่ค่ะ
เอาตัวใหญ่ก่อนเลยครับรายละเอียดตัวใหญ่ข้างในครับ
ค่ะ ตัวใหญ่นี่เป็นลูกสาวเก้าเจริญค่ะลูกสาวเก้าเจริญอายุแปดเดือนสูงร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ
สูงร้อยยี่สิบเอ็ดครับเอายางโชว์ก่อนเลยครับตัวแรกเขาตัวตัวใหญ่ก่อนเขา
ค่ะ มาลุกมา
ลำเนื้อตัวดี
ค่ะ
ยางสีไกลๆยังน้อยโค้งๆไกลๆยังน้อย นี่ครับเบื้องท้ายสวยท้ายเต็มเงาหางใหญ่ผู้หางยาวเลยคอสีออกดอกแล้ว แผ่นหลังกว้างเอายางบนเลยครับ
มาแม่พาย่างมา
เดี๋ยวโชว์ทีละตัว เอาพี่น้องพี่น้องพอมีพี่น้องเขาได้เบิ้งคักๆอ่านี่ครับเบิ้งลำตัวหนาเลย อัตลักษณ์ชัดเจนเอิกหมักเผา ใหญ่ๆครับกล้วยน้อยอยู่ เปิดแบงค์อะไรครับตอนนี้
ตัวนี้เปิดแบงค์ไว้ นึกว่าสิเปิดคู่กันไหมคะ
เอาแพ็คคูเลยก็ได้เอารายละเอียดโตต่อมาก่อนครับ
แพ็คคู่ค่ะ ค่ะรายละเอียดตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มจูเนียร์ค่ะ อายุหกเดือนสูงร้อยสิบหก
ร้อยสิบหก เอายางโชคเลยครับ
ค่ะ แต่ย่างลูกย่าง
เดี๋ยวให้ราคาแพ็คคูกันครับราคาแพ็คคูมันก็จะถือกว่าราคาแยกนะครับ อ่านี่ครับหูหูยังเคียง เงาหางใหญ่ผูหางเงาเลยคอครับยังเป็นกล้วยน้อยอยู่ อ่ายางบนมาครับ ส่วนเขายางโชว์ปันเวทีมิดแกนวันนี้เขา <laughs> ตัวหนึ่งสูงร้อยยี่สิบเอ็ดตัวน้อยสูงร้อยสิบหกครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
แต่หน้าตาทางเขางามทั้งสองตัว เป็นควายที่มีพันธุกรรมมีเล่ากอแล้วครับมีใบเกิดชัดเจน เห็นครับ
เพิ่นอยู่น้ำกันแม่จ้าก็เลยอยากให้ไปเป็นคู่กันจ้า
เป็นตัวเมียทั้งสองเนาะ
เป็นตัวแม่ทั้งสองค่ะเอกสารใบหลอบครบทั้งสองค่ะ
เอาขอราคายกครับ
ค่ะราคายกสี่หมื่นแปดพันบาทค่ะ
สี่หมื่นแปดครับราคายกคูเขาก็คือสี่หมื่นแปด
แม่นค่ะ
แต่ผู้ใดอยากจะโทรมาเดี๋ยวโทรมาโทรมาหันเบาถือ
โทรมาจ้า
บ่ถือคอเงาถือป้องอาจจะถือก็ได้ครับถือแยกว่ายกคูก็ได้ดิจังใดก็โทรมาคือว่าราคายกคูมันถือไว้แล้วครับยิงผู้ใดเอาไปยกคูค่าขนส่งมันรอบเดียวเที่ยวเดียว
ค่ะ จ้า แม่นจ้า
เออจังใดก็โทรเข้ามาคุยกันถ้าแยกครับมันก็เป็นราคาถือลงไปอีกอยู่เบิ่งที่ทรงน้ำทรงไก่ทรงไก่ครับเพราะว่าควายมันราคาบ่แพงควายราคาหลักหมื่นสองตัวก็แค่สี่หมื่นแปดนะครับเพราะนั้นแล้วราคาแยกโทรเข้ามาคุยอีกทีหนึ่งนี่ครับงามทั้งสองนะครับมีใบเกิดมีพันธุกรรมมีเล่าก่อทั้งสองตัวแต่อยากให้ยกแหละครับที่เขามาเปิดยกว่าเพิ่นอยู่น้ำกัน
ค่ะ มันอยู่นำกันค่ะเพิ่นอยู่นำกันก็เลยอยากอันอยากให้เพิ่นยกคู่แต่ว่าคันแยกก็ได้อยู่ค่ะ
อยู่น้ำกันเบิ้ง อยากกะโทรมาคุยเบิ้งครับ
จังโทรมาจ้ะ
ไก่ไก่ยังใดกะจังโทรมาสอบถามถึงเพราะว่าควายมันบ่แพงคือว่าแหละครับนี่ครับโอเคครับขอเบอร์โทรสถานที่ตั้ง
ค่ะบ้านโนนปลาเข็งตำบลภูเขาทองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สามค่ะ
นี่ครับผู้ใดสะดวกมาที่คอกที่ฟาร์มกับเขามาได้นะคือยังพี่เพิ่นเขามามือวานนะครับมาจากกทมกับมาปิดไปสองตัว
ค่ะ
อ่าผู้ใดสะดวกกับเขามาเบิ้งครับมาฮอดคอกต่อได้หลายก็นั่นอีกครับเสียผม
ต่อได้หลายจ้าคันมาหอดคอก
เออเรามีให้เบิ้ง
ส่งฟรีไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบโลค่ะ
อ่ามีให้เบิ้งหลายตัวครับมีให้เบิ้งเจ็ดแปดตัวเลยครับแล้วก็มีควายเขามาเรื่อยๆนี่ครับมีถูกราคาตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปแล้วครับนี่ครับผมควายชุดนี้ควายชุดนี้เป็นของ เอฟ ซี พี่เพิ่นมาปิดหน้าคอกของวันเนาะ
แม่นค่ะ
ปิดไปยังไงครับเดี๋ยวบอกให้พี่น้องเขาเนี่ย
ปิดไปอำเภอจอมพาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นี่ถ้าขออนุญาตเจ้าของควายกันแล้วกันนะครับขอทายลงให้พ่อพี่น้องเขาเบิ้งตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะทายเปิดมานี่เพราะพี่เพิ่นมาพี่เพิ่นซื้อวางไหนนะครับบอกซื้อได้ปะ
ค่ะ แม่นค่ะ พี่มิกค่ะเพิ่นเดินทางมาจากกทมเลยเด้อค่ะ
มาเบิ้งเองเลย
แม่นค่ะมาเบิ่งเองหน้าคอก
นี่ครับ
มาหอกก็บอกว่ามักหลายจ้าเพิ่นก็เลยสั่งปิดเลยจ้าสองตัว
ตัวนี้เป็นลูกซ้ายเบิ่มพันล้าน
แม่นค่ะตัวนั้นเป็นลูกสาวก้าวเจริญค่ะ
ถึงรอถึงงามตัวนั้นตัวตัวเมียนี่งามมากตัวเมียนี่หน้าตาทางเขางามงามมากๆครับแม่นี่แล้วก็พอพันพอพันก็ถือว่าอนาคตดีเอาไปโค้มนี่เอาไว้ซื้อเอาไปตั้งฟาร์มแล้วก็ผสมเองได้เลย
แม่นค่ะ
พอมันคนละสายอยู่แล้วเบิ้งครับ
จ้ะ
เป็นควายงามคูครับถือเอาไปชุดตั้งฟาร์มได้เลยเบิ้งครับเนี่ยครับขอบขอบคุณที่ติดตามครับจังใดกับมือนี้มีควายมาแบ่งอีกคือเขารอติดตามให้จบคลิปครับ
แม่นค่ะมีมาแบ่งอีกคือเก่าจ้ะ
นี่ครับโอเคครับนี่โอเคครับวันนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณน้องบีบีครับ
ขอบคุณค่ะ